ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บูธของ Wonder Wash นะครับซึ่งก็มาเจอคุณณพงษ์นิ่มสังนะครับแล้วก็พี่ต่อของเรานะครับเป็นที่น่าคุ้นตากันดีสำหรับของในเว็บไซต์ของไทย Easy เล็กเก่านะครับ สวัสดีพี่ต่อนะครับ
สวัสดีครับ
ครับก็มีคำถามนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้ Wonder Wash เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของบริษัท อะไรอะครับ
ครับ Wonder Wash เนี่ยเป็นแบรนด์ของบริษัท Venus Supply นะครับ ก็อยู่ในเครือของ Venus Supply ครับ เหมือนกับที่ไทย Easy Elect และ Venus Solution นะครับ อยู่ใน Venus Supply เช่นกัน
ก็คือหมายความว่า Wonder Wash เนี่ยก็เป็นอีกแขนงหนึ่งหรือว่าเป็นอีกแผนกหนึ่งที่ทำเป็น
ใช่ครับ
Product ขึ้นมาอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับแล้วจริงๆแล้วอ่ะบริษัท
ใช่ครับ
Venus Supply เราครับมีความชำนาญอะไรเป็นพิเศษถึงมาทำธุรกิจอันนี้ได้
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับ ตอนที่เราเริ่มต้นนะครับ บริษัทเราเริ่มจากการ trading นะครับ ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทางด้าน Internet of Things นะครับ หรือ Embedded System นะครับ ก็คือ ไอ โอ ที กับระบบสมองกลฝังตัวนะครับ เป็นที่มาของที่เราสร้างทีมนะครับ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ Developer Hardware Software ทางด้าน ไอ โอ ที Embedded System นะครับ ก็ปัจจุบันเรามีstaff เจ็ดสิบ คนนะครับ ทั้งหมดก็
โอ้ถือว่าเยอะมาก
อ่าครึ่งหนึ่งก็เป็น อาร์ แอนด์ ดี นั่นแหละนะครับ สามสิบห้า ที่เหลือก็จะเป็นอ่าฝ่ายเซลล์ฝ่ายแอดมินฝ่ายอ่า Business Development นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับว่าที่ผ่านมาเรามาทางด้าน ไอ โอ ที นะครับ
ครับ
เราก็เลย เป็นบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นด้วย ไอ โอ ที
ครับ แสดงว่าไอตัว Product ของ Wonder Wash เนี่ยมันจะต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรที่เกี่ยวกับ ไอ โอ ที เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ความแตกต่างของ Wonder Wash กับแบรนด์อื่นๆที่ที่เราเคยเห็นอยู่ในตลาดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าธุรกิจ ร้านซักผ้านะนะครับ มันมีอย่างมายาวอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัย ยี่สิบ ปีก่อน ก็จะเป็นพวก เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนั่นแหละ
ใช่แต่เราก็เคยเห็นกันมานานแล้วนะตั้งแต่แบบเหมือนเหมือนในต่างประเทศใต้หอพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมครับ
ใต้หอพัก ใต้หอพัก ใช่ ก็ มันก็มีมานานแล้ว แต่มันเป็นระบบที่เรียกว่า standalone หยอดเหรียญแล้วก็ทำงานณตรงนั้นนะครับ
อ่า
ก็มันก็มีมานาน แปลว่าธุรกิจนี้มันมีการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ มีการซื้อซ้ำ
ก็คือมันมันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือชีวิตประจำวันที่เราต้องใช้งาน
ใช่
ใช่ไหมครับ
นะครับ ทีเนี้ย ปัจจุบันอะร้านสะดวกซักคำว่านิยามร้านสะดวกซักอะครับ มันมา เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ โดยก็จะมีต่างประเทศที่เข้ามาทำร้านนะครับ ร้านสะดวกซักในบ้านเราอะรายแรกๆครับ ก็จะมีหลาย ๆ หลาย ๆ หลายๆ solution เนาะ อ่าตอนณตอนนั้นเนี่ยคือเขาก็จะใช้
ครับ
solution ที่เรียกว่าเอาเครื่องซักผ้าที่เป็นระบบอุตสาหกรรมนะครับเครื่องอุตสาหกรรม
ครับ
หน้ามันจะเป็นหน้าแข็งแรงแบบนี้ ที่เราเห็นในในบูธนะครับ จะเป็นหน้าสแตนเลสนะครับดูบึกบึนนะครับ
ครับ อือฮึ
เข้ามาทำตลาดทำเป็นร้านสะดวกซักเพราะอะไร เพราะว่าระบบร้านสะดวกซักเนี่ยจะเน้น อ่าเรื่องของการซักที่เร็วขึ้น
ครับ
การอบที่เร็วขึ้น เครื่องซักเครื่องอบที่เป็นอุตสาหกรรมอ่ะมันจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมงในการซักหรืออบนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ
หนึ่ง ชั่วโมง เราจะสามารถซักอบจบใน หนึ่ง ชั่วโมงได้
ก็ประหยัดเวลามากขึ้น
แปลว่า ใช่แต่ถ้าเราบอกว่าร้านหยอดเหรียญที่เป็นเครื่องที่เราเห็นคือ แอลจี
ทั่วๆไป
ฝาหน้าฝาบนพวกเนี้ยเวลาเราเอาผ้าเข้าไปในเครื่องอะครับ
ครับ
มันจะคำนวณเวลาการซัก ซึ่งมันไม่ได้จบใน ยี่สิบห้า นาที มันจะอยู่ที่เรายัดผ้าเข้าไป
ก็คือตามน้ำหนักของผ้าใช่ไหม
เพราะนั้นใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย
ฮะ
มันก็จะทำทำงานได้เกิน หนึ่ง ชั่วโมงต่อรอบนะครับ
ครับ
นั่นแปลว่าระหว่างร้านหยอดเหรียญนะครับ กับร้านสะดวกซักเนี่ยชั่วโมงทำงานเนี่ยมันต่างกันนะร้านสะดวกซักจะทำชั่วโมงทำงานได้ดีกว่า รอบเยอะกว่า
ก็แสดงว่า คนที่จะลงทุนในการทำธุรกิจเนี้ยมันก็คือน่าจะต้องคุ้มทุนกว่าในระยะยาวอะไรประมาณนั้น
ต้องบอกว่าร้านสะดวกซักเนี่ยใช้เครื่องอุตสาหกรรม ราคามันก็จะโดดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาขั้นต่ำที่เขาให้บริการ ก็จะไม่ใช่ราคาที่จะมาเล่นในระดับเดียวกันกับพวกร้านหยอดเหรียญเนาะ
ที่เราเห็นทั่วๆไป
อ่าปกติก็จะเริ่ม ยี่สิบ แต่ร้านสะดวกซักทั่วๆไปจะเริ่มที่
อ่า
สี่สิบทุกระดับนะครับ
อือฮึ แต่คุณภาพซักกันมันก็ต่างกัน
ต่างกันในเรื่องเวลาเรื่องคุณภาพของความสะอาดนะฮะความไฮยีนนะครับ
อืม อ่า ครับ
แล้วก็เรื่องของที่เวลาเรายัดผ้าไปเยอะๆนะครับ มันสามารถที่จะทำรอบได้จบไม่มีการดีเลย์
ควบคุมเวลาได้
ควบคุมเวลาได้
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างกันสิ่งสิ่งสิ่งที่แตกต่างของ Wonder Wash กับของธุรกิจที่เราเคยเห็นตามตามหอพักก็คือหนึ่งเรื่องควบคุมเวลาเรื่องของการใช้งานในระยะยาว
ครับ ใช่
อะไรนะครับมีมีจุดคุ้มทุนที่สูง
อันนี้คือ เราเรียกว่าร้านสะดวกซักเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันตามที่พูด
อืม
ซึ่งเราก็จะมีเหมือนเขา
อือฮึ
อย่างแรกเครื่องซักผ้า เราก็ใช้อุตสาหกรรม
ครับ
แต่เราเน้นเครื่องจากอเมริกา
อืม
นะครับ ยี่ห้อ Primus หรือจริงๆหลายคนเรียก Primus บ้าง Primus บ้าง Primus บ้าง
อือฮึ
เราเรียก Primus ตามอเมริกาเขาเขาพูด
โอเค
Primus นะครับ
ครับ
ในในตลาดร้านสะดวกซักเนี่ยมันก็จะมีเครื่องหลายยี่ห้อหลายประเภทจีน
ครับ ครับ
ญี่ปุ่น อเมริกาเราไม่เลือกจีน
ครับ
ญี่ปุ่น เราเลือกอเมริกาเท่านั้น เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเครื่องที่เราเลือกใช้เขาผลิตในไทยแล้ว
อืม
อยู่ที่ระยองนะครับเปิดลงทุนที่ระยอง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ร้านสะดวกซักบูมมากที่ไทยนะครับ
โอเค
โรงงานเนี่ยมันผลิตเครื่องที่ไทย
ที่ไทย
และยังสามารถผลิตส่งออกนอกด้วยในขณะที่ช่วงโควิดนะครับ
ครับ
ร้านร้านซักผ้าเนี่ยก็ไม่ได้ตายนะ มียอดขายตลอด แล้วโรงงานอื่นต่างประเทศปิดเทออเดอร์มาที่ไทยหมดเลยนะครับ
อ๋อ ก็เป็นข้อดี
ทีนี้จะบอกว่าร้านสะดวกซักเรามีเหมือนเขาหมด แต่สิ่งที่เราแตกต่างคือความเป็นออนไลน์ ไอ โอ ที เข้าไป
อ๋อ นี่คือข้อที่แตกต่างสำหรับ Wonder Wash แสดงว่าเจ้าอื่นๆในในตลาดในประเทศเราเนี่ยน่าจะยังไม่มีประมาณนั้น
แน่ๆ ขอโทษ จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีหลายเจ้าเขาก็พัฒนาเอาคำว่า ไอ โอ ที เอาความเป็นออนไลน์เข้ามาแล้ว บางเจ้าก็บอกว่าโหลดแอป สามารถสแกนและซักผ้าได้ บางเจ้าทั้งหยอดเหรียญทั้งใส่แอป
ครับ
ใช้แอปได้
โอเค
แต่ของเราจะเรียกว่า
เป็น ไอ โอ ที ตั้งแต่ร้านเลย
เป็นไอ โอ ที ที่ร้านแต่เราจะไม่ได้ใช้เหรียญที่ว่าต้องแลกเหรียญสิบหรือโทเค็นอีกแล้ว
โอเค โอเค
เราจะไม่มี
นี่มันก็สะดวกมากขึ้นนะ
เราจะไม่มีเครื่องแลกเหรียญแล้ว เพราะว่าประเด็นก็คือว่าเราเห็น
อืม
pain point ของเจ้าของร้านครับ
อือฮึ
เจ้าของร้านเขามีภาระที่จะต้องสำรองเหรียญในตู้แลกเหรียญ
มาต้องมาเก็บ ต้องมา storage ต่างๆ
ต้องมาเก็บ
ใช่ไหมครับ
ขอโทษนะ
ไม่เป็น
ประมาณนี้ ทีนี้ก็พูดเยอะๆแล้วมันเจ็บคอ
แบบหนึ่งก็ได้เบรกเดี๋ยวให้เขาไปตัดเอา
อ่า ทีเนี้ยปกติอะครับ ลูกค้าต้องเวลาเราเดินร้านสะดวกซักเข้าร้านสะดวกซักปุ๊บจะทำซักผ้าอบผ้าจะซื้อน้ำยาคุณก็ต้องถ้าเกิดคุณไม่มีเหรียญคุณก็ต้องเอาแบงค์ไปแลกเหรียญแล้วเอาเหรียญไปหยอดตามเครื่อง
ครับ ต้องไปต้อง ไปซื้ออีก
ทีเนี้ยที่ผมบอกว่า
สร้างความลำบากอีก
ไอการหยอดตามเครื่องเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยต้องมาขายเหรียญตามเครื่อง เอาเหรียญเนี่ยแทนที่จะเอาไปใช้ได้เลย ก็ต้องเอาเหรียญไปสำรองในเครื่องแลกเหรียญก่อน
อ่า
เพราะว่าเราจะไปหาเหรียญที่ไหนล่ะ
ก็
เอามาสำรองก็ต้องไปเหรียญในร้านเราใช่ไหม
ก็เกิดความยุ่งยาก
ยุ่งยาก
เอ่อ
กว่าจะเอาเงินในร้านอ่ะไปเข้าแบงค์ได้อ่ะมันก็จะมีกระบวนการประมาณเนี้ย
ครับ ช้าอีกไม่ทันกินอีก
ใช้ไม่ทันกินอ่าเราก็มองว่าแก้
อ่า
pain point ตรงนี้นะ
แล้วไอ้ระบบ ไอ โอ ที ตรงที่ว่าเนี่ย ถ้าในกรณีที่คนที่เขาเป็นเจ้าของในแฟรนไชส์ของ Wonder Wash เนี่ยเขาสามารถที่จะดูแบบออนไลน์ได้เลยทันทีหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าความเป็นออนไลน์มันก็ต้องดูผ่านมือถือได้
แปลว่าทำงานได้ป่ะ โอเค
ผ่านคอมก็ได้
ครับ ไอ้ระบบที่ว่าเนี่ยดังกล่าวเนี่ยหมายถึงว่าทาง Wonder Wash หรือว่าทีม Wonder Wash ของเราเนี่ยครับ
ครับ
จะมีเทรนเนอร์ที่จะ train ให้กับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจในการใช้งาน
ครับ
ซึ่งไม่ยากใช่ไหมตรงนี้
ไม่ยาก
โอเค
คือเราได้มาตรฐานจากกรมธุรกิจพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ด้วย
ครับ อืม
นั่นหมายความว่ากระบวนการในรูปแบบแฟรนไชส์ของนวอเนี่ยมันได้มาตรฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นมาตรฐานแฟรนไชส์คืออะไร มันก็ต้องมีระบบ มีการสอนลูกแฟรนไชส์นะครับ มีการดูแลนะ
แสดงว่าสิ่งสำคัญสิ่งของของข้อที่แตกต่างก็คือหนึ่งลดภาระไม่เหมือนกับบางแบรนด์หรือว่าแบรนด์อื่นๆ
อ่า
แล้วก็อันที่สองก็คือให้ความรู้กับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจในการที่จะต้องทำธุรกิจนี้เพื่อให้มันง่ายมากขึ้น
ใช่
อันนั้นก็คือข้อแตกต่างอย่างชัดเจน
การให้ความรู้มันก็มาจาก Data
ครับ
ที่เกิดขึ้นที่ร้านเราเราเก็บข้อมูลหมด
ครับ
แล้วเราก็เอา Data มาคุยกัน
อืม
ว่าลูกค้าคุณอ่ะเป็นลูกค้าที่ใช้ซ้ำเท่าไหร่แล้วเป็นมีลูกค้าประจำเท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับ
เป็นลูกค้าใหม่กี่คน
ครับ
ลูกค้าสะสมจากที่เปิดร้านตั้งแต่วันแรกกี่คน
ครับ
แล้วลูกค้าที่หายไป แล้วเราทำไงให้คนที่หายไปกลับมา
เฮ้ยมันวิเคราะห์ได้ถึงขนาดนั้นเลยอ๋อเฮ้ยอันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆเนาะแล้วทีนี้สมมติว่ากรณีที่มีนักลงทุนหรือว่าคนที่เขามีสตังค์ที่อยากจะลงทุนที่เป็นเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาจะต้อง
ได้ครับ ครับ
เมื่อเขาลงทุนไปแล้วเนี่ยเวลาหลังบริการหลังการขายเนี่ยเรา support กับเขายังไงได้บ้างอะครับ
ปกติแล้วนะครับ เมื่อลงทุนเสร็จร้านเปิดนะเริ่มแรกก็จะมี Marketing ช่วงเปิดร้านให้
อืม
นะครับก็คือมีรถแห่มีป้ายกองโจรนะครับมีทำ Facebook มี
ครับ
การยิง ad ให้ Facebook ของร้านนี่คือเป็นร้านแต่ละร้านมี Facebook
อืม คือหมายความว่า Wonder Wash จะทำ Marketing ให้ด้วย
ใช่
ในการโฆษณาให้ด้วย
ในช่วงเปิดร้านจะประมาณนี้
โอเค
ช่วงซักฟรีกี่วันหรือเราจะลดราคากี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ region
อ่าฮะ
ข้อที่เราแตกต่างจาก ที่อื่น คือการทำโปรโมชั่นที่หลากหลายและไม่ได้เหมือนกันทุกสาขาเพราะ location แต่ละสาขามันมีทำเลแข่งขันไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ เอ้ยอย่างนี้มันก็ดีนะเพราะบางทีนักลงทุนแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่มีความชำนาญในเรื่องของ Marketing ออนไลน์
ครับ
ซึ่งแปลว่าตรงนี้เราก็จะเข้ามาช่วยด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้เจ้าอื่นๆเนี่ยถ้าในกรณีที่เขาทำตามเนี่ยเราเราก็จะสามารถมีกลยุทธ์ที่ที่เทียบเท่าหรือว่าดีกว่ากับของเขาเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ทำตามนี่ต้องถามว่าตามแบบไหนเนาะ
ครับ
ตามแบบลักษณะลอกทุกอย่างไหมหรือว่า อ่าไม่ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
ครับ
บอกอย่างนี้แล้วกันระบบร้าน Wonder Wash นะครับ เราจะมี key key keyword มันเลยนะคือระบบ Central Payment ที่บอก
โอเค
นะครับไม่ต้องแลกเหรียญแล้วมาทำรายการที่ตู้
ครับ
Central Payment เลือกรายการซัก
ครับ
รายการอบเลือกน้ำยาอ่าเลือกเลือกรายการว่าจะซักน้ำน้ำอุ่นน้ำร้อนหรือน้ำปกติหรืออบจะอบกี่นาที
ครับ อืม
ไม่ต้องคอยรู้สึกว่าต้องมาต่อเวลา
ก็จะเป็นแบบ easy to use
นะ ชำระเงิน ธนบัตรเหรียญและ คิว อาร์ Payment จบในตัว
โอเค
ตรงนี้คือเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้น
ครับ
และเก็บข้อมูลลูกค้าทุกคนผ่านเบอร์โทรศัพท์
อ่าฮะ
เบอร์โทรศัพท์
เป็นความลับไหม
ลูกค้า ไม่ไม่เป็นความลับเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ครับ
จะใช้เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าอยู่สามเรื่อง
อ่าฮะ
ข้อแรก เขามาทำรายการเขาจะกดเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ข้อแรกเลยเขาจะได้ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าเขาซักหรืออบเสร็จแล้วใช่
กลับไปที่เขา อ๋อ
ถ้าร้านมันอยู่ใต้คอนโดแปลว่าเวลาครึ่งชั่วโมงก็มีค่าเขามาซักผ้าเขาขึ้นไปเล่นเกมออกกำลังกายได้สักแป๊บหนึ่งแล้วพอมันเตือนปุ๊บก็ลงมาเอาผ้าจะไปตากหรือจะอบต่อก็แล้วแต่นะครับพออบเสร็จก็ขึ้นไปทำอะไรก็ได้แล้วก็
อ่าอ่า อืม
เอส เอ็ม เอส ก็ลงมานี่ข้อแรก
อืม
ข้อสอง เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ ระบบเรา Central Payment จ่ายได้หลายอย่างแต่เราจะไม่ทอนเงินครับ ไม่ทอนเงิน แต่เราจะเก็บเครดิต ส่วนต่างเวลาเขาจะอ่าเขาซื้อสี่สิบบาท แต่ว่าเขาจ่ายด้วยแบงค์ห้าสิบมีเศษสิบบาทเศษสิบบาทเนี่ยจะเก็บเป็นเครดิตที่เบอร์โทรศัพท์
อืม
คุณแค่กดเบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับคุณก็สามารถใช้เครดิตเก่าของคุณได้แปลว่านี่คือ
อืม แสดงว่ามันก็เหมือนเหมือน wallet อยู่กับเรา
คล้ายๆ
ใช่ไหม
นี่คือระบบ loyalty program
อ่าโอเค
สร้างความ มีความสัมพันธ์
อ่าฮะ
ต่อลูกค้าให้เขาเป็นลูกค้าประจำเราได้
อ่าฮะ
นะครับ แล้วข้อสามครับข้อสุดท้ายเลยเบอร์โทรศัพท์นี้
อ๋อ
จะโผล่ในระบบ เห็นรายการทุกรายการเห็นเบอร์โทรศัพท์ลูกค้า เวลาที่ลูกค้ามีปัญหาครับ เราสามารถที่จะระบุเป็นคนๆได้
อืมอืม
สามารถโทรกลับหาลูกค้าได้ แก้ปัญหาเขาลูกให้เขาได้แบบ
แสดงว่า
real time เดี๋ยวนั้น
เจ้าของ ธุรกิจก็สามารถที่จะ contact กับคนที่เป็น
ใช่
user ได้จริง
มากกว่านั้นคือแฟรนไชส์เราทุกช็อปมี call center
ๆโอ้
แปลว่าเจ้าของร้านไม่ต้องมานั่งดูระบบออนไลน์
โอเค
เวลาลูกค้ามีปัญหาเขาโทรหาเราก่อน
เออ
เราก็ใช้ระบบออนไลน์ของเราเนี่ยแหละ
แต่ผมเคยเจอนะแบบว่าอย่างใต้คอนโดผมอ่ะมันก็จะเป็นแบบระบบเก่าอย่างที่ว่าเนาะแล้วปัญหาก็คือว่าก็จ่ายแบบ
ครับ
คิว อาร์ code แล้วเครื่องไม่ทำงานปรากฏว่า เราก็จะแบบว่า ห่วงไงกว่ากว่าจะแบบเครื่องอบนั้นน่ะกว่าจะมาคนอื่นมาแย่งสุดท้ายก็คือกว่าจะได้ซักกว่าจะได้อบเนี่ยใช้เวลาไปนานเหมือนกันแสดงว่าระบบเนี้ยก็น่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ได้
ครับ อืม ปัญหาเช่น
ใช่ไหม
ลูกค้าใส่ผงซักฟอกเยอะเกินไป
อืม
ซักผ้าแล้วมันไม่สะอาด มีฟอง
อืม ครับ
ลูกค้าบอกว่าใช้บริการครั้งแรกผมไม่รู้ หนูไม่รู้นะครับ เราสามารถซักปั่นน้ำเปล่าให้ฟรีได้ด้วย โดยที่เขาไม่ต้องหยอดเงินเพิ่มสร้างความประทับใจให้เราอีก
ครับ
ทำให้เขารู้สึกว่า โอเค ทุกทุกออเดอร์ที่เกิดขึ้นที่นี่ มันจะมีคนคอยดูแลคุณ
ก็คือดูแลเรื่องคุณภาพทั้งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของคุณภาพของผ้าที่
ใช่
user เข้ามาใช้งาน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วถ้าสมมุติว่าจากทั้งหมดที่เราพูดเนี่ยถ้าสนใจติดต่อ Wonder Wash ได้ยังไงอะครับ
ก็จริงๆแล้วจะมีเว็บไซต์นะครับดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วันเดอร์วอช ดอท ซี โอ นะ ไม่มีคอมนะ
อืม
.co อันนี้ช่องทางแรก ช่องทางที่สองก็คือ Facebook พิมพ์ Wonder Wash นะครับ
Facebook
อ่า แค่นี้เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมา search เป็น Wonder Wash แฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็กดเข้าไป
ครับ
มีมีข้อเพิ่มเติมก็คือ Facebook เรากดไลค์และอย่าลืมไปเข้ากลุ่มด้วย มันจะมีกลุ่มที่
อืม
Facebook สร้างขึ้นของเราเป็น
เหมือน community
community ของ Wonder Wash เราจะมีการให้ความรู้
โอเค
กับคนทั่วไปที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเราหรือไม่
ไปศึกษาก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค
อยู่ในนั้นว่าคุณอยากจะทำร้านสะดวกซักอ่ะ มันต้องรู้อะไรบ้าง
อืม
แล้วปัญหามันมีอะไรบ้างมาแชร์กันในนั้นเยอะแยะ
อืม
และเราจะมีไลฟ์สดทุกๆเดือนเพื่อให้ความรู้ในการสร้างร้าน
อืม เฮ้ยก็ดีนะอย่างนี้เวลาลงทุนมันก็จะได้สร้างความมั่นใจมากขึ้น
ใช่ สบายใจ สบายใจว่าไม่ได้มาหลอก แล้วที่บอกว่าคืนทุนภายในกี่ปีอ่ะ ในการให้ความรู้ในไลฟ์เนี่ย เรามีสูตร feasibility ก็คือการคืนทุนดู อาร์ โอ ไอสอนให้ลูกค้าคำนวณได้
อ่า อ๋อ
อ่าเอา budget มาตั้งแล้วมาดูว่า
เออเดี๋ยวนี้เรื่องเงินก็เป็นสำคัญ ครับ
แล้วคุณลงทุนเท่านี้กับ location แบบเนี้ย
ครับ ครับ
จะคืนทุนภายในกี่ปี
อืม
อ่า
อ๋องั้นก็โอเค
สอนดู location ด้วย ด้วยตัวเองว่า location ตรงเนี้ย ดีหรือไม่ดี
อ่ะโอเคอันอันนี้ต้องไม่ถามแล้วเพราะมันอาจจะเป็นความลับสำหรับการ marketing สำหรับของ Wonder Wash เนาะก็โอเค
อ่าจริงๆก็ทั่วไป มาจอยในกลุ่ม
โอเค
แล้วก็ได้ความรู้ไปเต็มๆ
เออก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะ
ใช่
โอเคครับงั้นแล้ววันนี้นะครับก็ได้ ข้อมูลที่เป็นจาก Wonder Wash ในบริษัท Venus Supply นะครับซึ่งเป็นอีกแผนกหนึ่งที่ทำพัฒนาต่อยอดจาก อาร์ แอนด์ ดี จนกลายมาเป็น Product นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ณพงศ์หรือว่าพี่ต่อมากนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จำได้ใช่ไหม